สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 31 นะครับผม สำหรับวันที่ 31 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 5 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผมก็มา 15 นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมก็มา 43 นะครับผมในรอบ ปกตินะครับผม แล้วก็ 49 สายวิ่งสายรูดน่าจะได้ 49 นะครับผม สำหรับ 49 แอดมินก็เจาะในกลุ่มนะครับผมก็เข้าตัวตรงตัวเน้นนะครับผมสำหรับ 49 ในรอบ VIP นะครับผม 3 ตัวนะครับผม 043 ออก 343 ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 1 นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ 0 กับ 2 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผมก็จะมี 03 04 05 08 และก็ 09 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมก็จะมี 20 21 23 24 และก็ 25 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ 0 กับ 2 นะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลวันนี้ระวังเบิ้ลนะครับผม น่าจะมาสักน้อยนะครับผมสำหรับเบิ้ล ก็จะมี 00 11 22 55 และก็ 88 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมก็จะมี 208 304 621 และก็ 125 นะครับผม สำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม TEE 2526 และก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ